สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอ้อนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการใช้เมาส์ ซึ่งเด็กๆสังเกตไหมคะว่าเมาส์ที่เราใช้งานนั้นมีลักษณะยังไง แล้วทำไมถึงเรียกว่าเมาส์นะคะ คุณครูเคยพูดแล้วว่าเมาส์นั้นมีลักษณะเหมือนหนูใช่ไหมคะ ตัวเล็กๆมีหางนะคะ ทีนี้ เรามาดูว่า เมาส์นั้นเป็นอุปกรณ์แบบไหนนะคะ เมาส์เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมตัวชี้นะคะ บนจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าตอนนี้คุณครูอ้อเลื่อนเมาส์อยู่นะคะ คือคุณครูจับเมาส์แล้วก็เลื่อน เมาส์ไป ซึ่งเมาส์นั้นเป็นอุปกรณ์นะคะสำหรับ ใช้ในการรับข้อมูล ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ถูกออกแบบมาให้มีรูปร่าง ลักษณะสีสันต่างๆกัน บางรุ่นนะคะก็จะมีไฟประดับเพื่อให้เกิดความสวยงาม เหมาะกับการใช้งาน นะคะ ทีนี้เราไปดูเนื้อหาต่อค่ะ เมาส์นะคะจะมีปุ่มอยู่ด้านบนอยู่ สองถึงสาม ปุ่มนะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้บริ- ผู้ผลิตนั้นเขาจะผลิตยังไงนะคะ ออกแบบยังไง เพื่อรองรับการใช้งานโปรแกรมใดบ้าง เนื่องจากบางโปรแกรมนะคะ อาจจะต้องใช้ปุ่มกลางในการใช้งาน แต่โดยทั่วๆไปแล้วนะคะ ก็จะนิยมใช้แค่ปุ่มซ้ายกับปุ่มขวาเท่านั้น การใช้เมาส์ที่ถูกต้องนะคะ ควรจับเมาส์ให้พอเหมาะกับอุ้งมือ นิ้วชี้นะคะ จะอยู่บน ปุ่มด้านซ้าย ส่วนนิ้วกลางวางที่ปุ่มขวาอุ้งมือนะคะ สำหรับบังคับให้เลื่อนเมาส์ไปมาได้สะดวก เมื่อเราเลื่อนเมาส์นะคะ จะพบว่าตัวเมาส์นะคะ ก็จะวิ่งไปวิ่งมาบนหน้าจอนะคะ แสดงว่าเมาส์กำลังทำงานอยู่ตามปกตินะคะ ซึ่งการใช้เมาส์นะคะ มีลักษณะดังนี้ค่ะ มาดูอันดับแรกนะคะ การคลิก ดูนะคะ นี่คือลักษณะของเมาส์ การคลิกนะคะ เราจะคลิกที่ปุ่มทางซ้ายหนึ่งครั้ง เพื่อเลือกข้อความหรือเลือกใช้คำสั่งนั้นๆค่ะ เด็กๆจะพบว่าคุณครูเคยพูดว่าคลิกนะคะ ก็คือการคลิกหนึ่งครั้งที่ปุ่มทางซ้าย ต่อมาการดับเบิลคลิกค่ะ การดับเบิลคลิกนะคะ ก็คือการกดปุ่มทางซ้ายสองครั้งติดต่อกันเพื่อทำการเปิดโปรแกรม เช่นเวลาที่คุณครูสั่งให้เด็กๆเข้าโปรแกรม Paint คุณครูก็จะสั่งว่าเด็ก ดูที่หน้าจอแล้วก็เลือกที่ภาพแล้วทำการดับเบิลคลิก ใช่ไหมคะ จำได้หรือเปล่าเอ่ย ต่อมาค่ะคือการคลิกขวานะคะ คลิกขวาก็คือฝั่งนี้แล้วนะคะ สีส้มเข้ม ก็คือการกดปุ่มทางขวาหนึ่งครั้ง เพื่อทำการเลือกคำสั่งลัดนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ในการที่เราต้องการเลือกใช้คำสั่งต่างๆนะคะ ก็ให้กดที่ปุ่มด้านขวามือนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูตัวอย่างเมาส์นะคะ วันนี้คุณครูหยิบยกตัวอย่างมาให้ดูสามแบบ แบบแรกนะคะก็คือ เมาส์แบบ ลูกกลิ้งค่ะ มาแบบลูกกลิ้งนะคะก็จะ ไม่ได้ใช้ในปัจจุบันแล้วนะคะ ในอดีตเราใช้เมาส์แบบลูกกลิ้งนะคะ จะมีลูกกลมๆอยู่ด้านล่าง เวลาใช้เมื่อใช้ไปแล้วนะคะ ลูกกลมๆแบบนี้จะสกปรก เราสามารถนำออกมาเช็ดได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันก็ไม่นิยมได้ใช้แล้ว ต่อมาค่ะ คือเมาส์แบบแสงนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวที่เราใช้งานอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าเวลาที่เราเปิดคอม ขึ้นมา เมาส์ของเราจะมีแสงนะคะ เราเรียกว่าเมาส์แบบแสง ต่อมาค่ะ อีกหนึ่งรูปแบบก็คือเมาส์แบบ ไร้สายนะคะ เมาส์ตัวนี้นะคะจะมีตัวรับสัญญาณคือปุ่มตรงนี้นะคะ เพื่อใช้ในการทำงาน เมาส์ก็สามารถทำงานได้โดยที่ไม่มีสายค่ะ มาดูของลักษณะการวางมือ นะคะ การที่เราจะวางมือเพื่อที่จะทำงานแล้วไม่ปวดข้อมือนะคะ ให้เด็กๆนั้นวางมือนะคะ ดูตำแหน่งของนิ้วมือกับข้อมือนะคะ วางเมาส์ให้ตรง จากนั้นก็ ใช้นิ้วชี้นะคะ วางไว้ด้านซ้ายนะคะ นิ้วกลางจะอยู่ด้านขวานะคะ บังคับเมาส์ให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆได้ปฏิบัติกันนะคะ ถ้าใครที่เปิดคอมนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เมาส์แล้วก็เป็นการฝึกการจับเมาส์ไปในตัวได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ใช้โทรศัพท์นะคะ ในการเรียนออนไลน์ในวันนี้ เราก็อ่ะฝึกการใช้นิ้วลากไปก่อนละกันนะคะ ส่วนใครที่มีโน้ตบุ๊กก็จะได้เปรียบหน่อยนะคะ ได้ปฏิบัติโดยการจับเมาส์นะคะ กิจกรรมเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ